ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะก็มาพบกับช่อง Mommy Tee News นะคะที่มาเล่าข่าวให้ทุกท่านฟังเป็นประจำทุกวันเลยสำหรับคลิปนี้นะคะมาแสดงความยินดีกับกลุ่มเปราะบางบ้างนะคะ ได้2เด้งเลยในช่วงนี้ก็คือได้ทั้งเยียวยาเราชนะ แล้วยังมีสินเชื่อปลอดดอกเบี้ยด้วยนะคะ เนื้อหาข่าวเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวกันได้เลยค่ะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เดินหน้าดูแลชีวิตความเป็นอยู่ เยียวยากลุ่มเปราะบาง ทั้งการอำนวยความสะดวกในโครงการเราชนะ และเตรียมสินเชื่อปลอดดอกเบี้ยไว้ เพื่อช่วยเหลือด้านสภาพคล่อง ผ่านกองทุนผู้สูงอายุ และกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้สูงอายุนะคะสามารถขอกู้เพื่อประกอบอาชีพ รายละไม่เกิน 30,000 บาทนะคะ 3 ปีแรกไม่คิดดอกเบี้ย จะต้องมีผู้ค้ำประกันด้วยนะคะ ส่วนในด้านผู้พิการค่ะ ขอกู้ฉุกเฉินเพื่อประกอบอาชีพนะคะ รายละไม่เกิน 10,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ย และไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะคะ ซึ่งนอกจากนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ยังจะมีการปล่อยสินเชื่อเงื่อนไขอื่นๆ ซึ่งประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่พัฒนาสังคมจังหวัด หรือโทรสายด่วน 1300 ได้เลยนะคะส่วนการเข้าถึงสิทธิการลงทะเบียนโครงการเราชนะ ซึ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ทางเว็บไซต์เราชนะ .com ในส่วนของกลุ่มเปราะบางนั้นนะคะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่และประสานเครือข่ายอาสาสมัคร ร่วมลงพื้นที่ปูพรมระดับหมู่บ้านทำการประชาสัมพันธ์และอำนวยความสะดวกให้คนกลุ่มนี้เข้าถึงสิทธิโครงการเราชนะนะคะ นอกจาก2มาตรการข้างต้นแล้ว กระทรวงการพัฒนาสังคมก็ได้เตรียมมาตรการช่วยเหลือรองรับกรณีไม่ได้รับสิทธิ์ไว้ด้วย และเริ่มโครงการพม.รถปันสุขสู่ชุมชน ซึ่งเป็นรถที่กระจายของใช้ที่จำเป็นสู่ชุมชนที่เดือดร้อนอย่างมากจากโควิด -19 ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 28 จังหวัด ที่สบคได้กำหนดไว้ก่อนหน้านะคะ พร้อมไปกับรถปันสุข เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ทำการประเมินสภาพครอบครัวของกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้คำแนะนำช่องทางการหารายได้ และการช่วยเหลือด้านสวัสดิการตามภารกิจของกระทรวงด้วยนะคะ อาทิเช่นเงินสงเคราะห์เงินทุนประกอบอาชีพ โดยนางสาวสรัญพัฒนาอนุมัติราชกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต คนพิการอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกล่าวว่า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ดำเนินโครงการพม.โมบายนะคะปันสุขสู่ชุมชน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะพม.จะตามไปเยี่ยม เพื่อเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง อาทิเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ คนพิการ คนไร้บ้าน และผู้ด้อยโอกาสเป็นต้นนะคะ รวมทั้งผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ด้วยค่ะ โดยในเฉพาะ 28 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ ด้วยกิจกรรม Kick Off นะคะ ปล่อยขบวนรถพม.โมบายนำเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์เข้าไปในชุมชน ที่เป็นพื้นที่ปิดและมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตจำนวน 57 จุดบริการด้วยกัน พร้อมทั้งการรับเรื่องร้องทุกข์ในชุมชนนะคะ เพื่อให้การช่วยเหลือโดยตรงอย่างรวดเร็วในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ 4 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด ได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร และสมุทรปราการนะคะ ค่ะนี่ก็คือข่าวดีๆนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็รอได้เลยทั้งเยียวยาเราชนะ ซึ่งไม่ต้องกลัวในเรื่องการลงทะเบียนนะคะเขาจะมีการปูพรมนะคะ ให้ผู้นำในชุมชนแล้วก็อสมนะคะไปช่วยในการลงทะเบียนให้นะคะ แล้วก็มีสินเชื่อปลอดดอกเบี้ยให้ด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ